สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ที่ร้าน ป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ แล้วทางด้านขวานี้เป็น ร้านขายหมูปิ้งนะครับ แล้วทางซ้ายมือนี้ ถ้าเรามาจาก ตลาดพงศกรนะครับ เราวิ่งมาเรื่อยๆจนถึง สี่สิบเก้า นะครับ แล้วเลยขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ เราก็จะเจอ ร้านป้าโจ๊กอะนะ ดูจากตรงบิ๊กซีเนี่ยครับ แล้วถ้ามาทางด้านขวามือนะครับ เราก็จะเจอกับตลาด เอ ซี ดูตรงนี้ก็ได้ครับ สายไหมหกสิบสองนะครับ และร้านเรา มีเน็ต ให้จ่ายผ่านเน็ตแล้วนะ แล้ว ตรงริมทางเนี่ย ฟุตบาทเนี่ยครับ คือ เราก็สามารถจอดได้นะ ถ้าสั่ง ชุดเดียวหรือสองชุดอะไรอย่างเงี้ยมันรอไม่นานไง แต่ถ้า สั่งเยอะๆเราก็ควรเข้ามาใน ที่จอดรถของบิ๊กซีนะครับ จอดได้ตลอดเลยนะ ตอนเช้านี้ก็มีคนมาออกกำลังกายนะครับ และร้านโจ๊กเรา ก็เปิด ตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่ง ถึงเก้าโมงครึ่งนะครับ แล้วเอ่อเปิดทุกวันไหมเปิดทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์ จันทร์ถึงอาทิตย์ดิเออ แล้วก็ จะหยุด อีกทีเนี่ยก็มีแค่อย่างเดียวนะครับคือแม่ผมไม่สบายนะ แล้วในร้านเรานี้มีอะไรบ้าง มีโจ๊กหมูสามสิบห้าบาท โจ๊กหมูใส่ไข่สี่สิบ โจ๊กหมูไข่เค็มห้าสิบ โจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้า ห้าสิบ
แค่หนูข่าวหายแล้วพี่ไม่กินยา
ต้มเลือดหมูห้าสิบ ข้าวเปล่าถุงละห้าบาท ข้าวต้มหมูสี่สิบ ข้าวต้มปลาห้าสิบ และ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับห้าสิบ แล้วร้านเรานี้ มีที่นั่งไหมไม่มีนะครับ เพราะร้านเราเป็นร้านเล็กๆนะครับ
ขายของก่อน
เราก็ ขอเรียนเชิญนะครับให้ คนที่อยู่สายไหมนะ หรืออยู่แถวนี้นะครับ มาลองชิมได้นะครับ ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC นะครับ แล้วร้านเรา เปิดมานานไหมเปิดมา หกเจ็ด ปีนะครับ ร้านเรานี่ มี ช้อนกับถ้วยให้นะ
ไม่เห็นรถไฟล้างไข่กระถางเนี้ย งั้นไม่ใช่น้ำเต้าหู้
ร้านเราเอ่อ ถ้าสั่งเป็น เอ่อ พวกอ่า
อยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้ไง
ไลน์แมนหรืออ่า
เลี้ยง
แพนด้าฟู้ดอะไรพวกเนี้ยยังไม่มีนะครับ
แม่เลี้ยงได้เนี่ย
ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับว่าถ้าใครอยากจะหา อะไรร้อนๆกินในยามเช้านะครับ อ่า มากินที่ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC นะครับ สายไหมนะ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ